สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC ทางช่อง สวัสดีทุกๆ ท่านที่อยู่บ้านนะคะ อยู่ทางใกล้ทางไกล อยู่รถอยู่ลาเนาะ กำลังเดินทาง กำลังฟัง บ่ายมาเสียงจะบ่มีพลังทุกมื้อเลยค่ะเนาะ ตกบ่ายอาจารย์ตี๋ส่งมาให้ค่ะ อาจารย์ตี๋ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว สถิติเพิ่นกับเข้า 2 กับ 5 มา 51 2 กับ 5 มา 23 1 2 กับ 5 มา 51 2 กับ 5 มา 50 มีแต่ 2 กับ 5 1 2 3 4 4 งวดเนาะ กะละ 5 กับ 8 มา 54 3 กับ 6 มา 32 6 กับ 9 มา 36 แล้วก็ 2 กับ 5 มา 85 2 กับ 6 กับ 9 มา 06 8 กับ 1 มา 87 งวดนี้ 4 กับ 7 ค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้แล้วค่ะ จับคู่มาให้แล้ว เจ๊แดงก็สินำเสนอเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หาจับซื้อลอตเตอรี่ได้เลย ตอนนี้ก็น่าจะออกนะ วันที่ 22 แล้วลอตเตอรี่ก็น่าจะออกเลยเด้อ เนาะ 4 กับ 7 เพิ่นจับคู่มาให้แล้วค่ะเนาะ งวดที่แล้วจับคู่ 09 ข้างบนเนาะ ข้างล่างเพิ่นจับให้ตัวใดฮะ เจ๊แดงก็ลืมแล้ว เอาปูดำตัวนี้ ปูดำวันที่ 21 เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะคะ อันนี้อาจารย์ตี๋แปดริ้ววิ่ง อ๋อ งวดก่อนนี่ นี่คืองวดก่อนนะคะ นี่คืองวดก่อนเข้าตรงๆ บนนะ วิ่งเด่น เจ๊แดงคือบ่ได้เขียนว่าบนฮะ บนนะ นะ บนเพิ่น อ๋อ นี่งวดก่อน อันนี้งวดนี้ค่ะ นี่งวดนี้นะคะ นี่งวดนี้นะคะ งวดนี้บนเพิ่นค่ะ มาจับตามองตัวใดคะ เจ๊แดงบอกเลยว่าจับตามองที่ 19 แล้วกัน เพราะว่า 6 มันเป็นคู่ดับแม่สาว ดับบนเนาะ ดับบน แม่สาวดับบ่อยู่ งวด 87 นะออก กับงวด 94 นะออกนำกันเลย 84 ดับบนมาออกบน 87 ดับล่างมาออกล่าง ประมาณนี้แหละเนาะ ดับไม่อยู่สองงวดแล้วนะคะ แม่สาวนะ ก็เชื่อบ่ได้คือกันล่ะ บางคนก็ว่า หวยเขาเข้าทุกตัว งวดนี้สัญจรค่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้สัญจร มา 4 กับ 7 นะคะ วันนี้คือบนค่ะ บนมา 1 ค่ะ 1 หลักร้อย 375 สำหรับผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปบนนะคะเนาะ นี่คือเน้นๆเลย 716 เอาตามครูบาอาจารย์เพิ่นนี่แหละค่ะ เฮาอย่าวิเคราะห์ไปไกลเนาะ 17 19 15 ตัวกันเนาะ อันนี้ตัวเด่น ตัวรอง รอง นี่ตัวกันค่ะ รอง นี่คือบนนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเสนอล่างนะคะ บัดนี้ ล่างนะคะ ล่าง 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 ซึ่งเพิ่นให้เกียรติมาแล้ว สถิติออกนะคะ คือสถิติอาจารย์เล็กจังหั่นล่ะ อาจารย์เล็ก ว้าย อาจารย์เล็กมาแล้วนี่ ลงคลิปไปแล้ว เจ๊แดงก็ลืมแล้วเด้ค่ะเนาะ มาแล้วนะคะ บน สามตัวบนน่ะ มาแล้ว วันนี้มาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สั่งซื้อครีมมา เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชม มาม่วนนำกันเนาะ เลขอาจารย์ตี๋ ล่างเด่น 4 กับ 7 นะคะ ตัวนี้เด่น 4 นะคะ มีชุดคัด ชุดตัด ชุดเน้นนะคะ ชุดคัดเน้นเน้น เน้นเน้นเลยค่ะ เน้น เน้นๆให้นะคะ 43 45 49 76 79 เพิ่นก็คำนวณได้ออกมาจังซั่นเนาะ มาตรงกับอันจังหวัดที่ 77 แล้วก็ 677 ก็ 676 77 45 49 ค่ะ ล่างนะคะ ล่าง ล่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกตัว อย่าเชื่อเจ๊แดงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงว่าตรงกับเจ๊แดงไหม เพราะเจ๊แดงผิดพลาดเยอะ ไลค์ให้แน่ แชร์ให้แน่ สั่งซื้อครีม สั่งซื้อบำรุงสายตาให้แน่ค่ะ นะคะ 49 เด็ดเด่นเน้นๆเลย 49 นะคะ 49 เน้นๆเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงเสียงจริง อย่าฟ้าวเชื่อเจ๊แดงจนกว่าสิเห็นกับตา ว่าเพิ่นโซ่มา ไล่มาให้แบบใดเนาะ เนาะ เนาะ คือวันที่ 1 ปานใด วันที่ แม่นวันที่ 1 ปานใดยังใส่ 16 หรือวัน ใช่ วันที่ 16 ยังใส่เป็นวันที่ 1 นะ ค่ะ เห็นบ่ล่ะ จนกว่าจะได้เห็นกับตานะคะ เอาเห็นบ่คะบัดนี้ หวยสัญจรบึงกาฬ เจ๊แดงชวนประหัดไป จักเพิ่นสิไปบ่ไป สิได้เข้าบ่ซั่นแน่ ผู้ใดอยู่พุ่นจองบัตรจั่งใดคะ อยู่ทางบึงกาฬเขาเจ้าให้จองบ่ ครบกำหนดเท่าไหร่ 2 คนหรือ500 คน 200 หรือ500 ล่างเด่น 4 กับ 7 นะคะ จับคู่ได้ 4 5 4 9 ถ้าเป็น 4 นะ 4 3 อีกตัว ถ้า 7 ก็จะเป็น 7 6 7 7 เน้นๆเลยคือ 49 สุดคัดพิเศษ 49 คืองวดก่อนล่ะเพิ่นคัด 09 นะคะ เนาะ 09 เพิ่นได้ให้บ่ล่ะ งวดก่อนเพิ่นเป็นบนเด้ คัดให้บน งวดนี้บนเพิ่นก็คัดให้ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ คัด 49 แล้วก็ 77 ค่ะ อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว อาจารย์ตี๋แปดริ้วนะคะ ตรงกันว่าบัดนี้ 45 76 49 77 49 77 อ่ะ เน้นๆ ตรงกันว่ามีผิดมีเพี้ยนล่ะค่ะ เนาะ เน้นๆไปเลย 4 4 เน้น 4 กับ 7 เหรอ เจ๊แดงก็ว่าถ้า 4 มาก็ต้อง 94 อยู่แล้วเนาะ 97 อยู่แล้ว ถ้า 4 ดับ 94 ดับก็สิเป็น 97 อยู่แล้ว เจ๊แดงว่านะ อ๋อ มันจะเป็น 76 กับ 77 เนาะเนาะ ไม่มี 97 ไม่มี 89 เนาะ ไม่มี 8 ไม่มี 87 ไม่มี 89 ไม่มี 97 นะคะ ไม่มี 97 97 ไม่มี เจ๊แดงมันคือไปมัก 97 97 แท้ มันสิออก 07 17 2 7 3 7 4 7 5 7 8 7 เป็นว่าตัวใดคนบ่มักมันสิออกตัวนั้นละมั้ง 89 ก็ดังนะตอนนี้นะ 97 ก็ดังนะตอนนี้นะ ตัวไหนมันที่จะมาคู่กับ 7 คู่กับ 9 เอาไปค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ๊แดงว่าใส่ 97 ไปโลดถ้าดังมาด้วยกันเนาะ มันงั้นก็ 87 89 หรือถ้ามันออกตัวบ่มักนี่ ตัวคนบ่ซื้อนี่ก็จะเป็น 70 ก็มีอยู่เด้ค่ะ 71 เหรอ 72 บอกคนที่ไม่ชอบนะ 73 74 75 78 79 76 รูดเลยค่ะ เนาะ เนี่ยแต่ว่ามันเปลืองเงินเฮาค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเท่านั้นที่แน่นอนนี่ ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องอะไร ซื้อปุ๊บคือได้เลยนี่ กระปุกละ400 บาท 2 กระปุกนะคะกระปุกเดียว450ตัวนี้แคลเซียมแคลแมกกระปุกละ500 บาท กินคู่นึงนะคะ กิน2 เม็ดนะคะ กินไม่ได้ก็หัก กินไม่ได้ก็กินทีละเม็ดเนาะ อันนี้กลืน2 เม็ดได้เลยหรือกินเม็ดหนึ่งหลังอาหารเนาะหลังอาหารเช้าเนาะหรือเย็นตัวนี้หลังอาหารเช้าอย่างเดียวค่ะ ครีมกับท่ายามกลางคืนท่ายามกลางวันค่ะ คอลลาเจนทองคำทากลางคืนนะคะ หน้าชุ่มฉ่ำตื่นขึ้นมาหน้าดีดีค่ะท่านผู้ชมนี่ เจ๊แดงตื่นขึ้นมาดีมากหน้าซอบหน้าบ่ย่านแหม ถ้าบ่ใส่นี่หน้าย่านเลยนี่ตื่นขึ้นมาหน้าย่านค่ะ อันนี้กลางวันค่ะกลางวัน ทากลางวันนะคะ ทากลางวันให้ผิวชุ่มฉ่ำในช่วงกลางวัน ค่ะ ผิวมันก็ชุ่มฉ่ำกลางวันนะคะแตะนิดเดียว นะเจ๊แดงก็แตะละนิดนึง พอดีพอดี เนาะ ก็ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นและดูอ่อนวัย49เน้นๆค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณอาจารย์ตีขอบคุณพี่ชายอาจารย์ตีขอบคุณอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ขอบคุณอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะที่ให้แนวทาง กับเจ๊แดงมา ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเขามาเบิงนะคะเนาะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ